สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมขั้นตอนการทำเสียมขุดหน่อกล้วย ขุดไผ่นะครับ หลังจากที่ได้เหล็กแหนบมาแล้ว เราก็มาทำการวัดขนาดแล้วก็ตัดให้ได้สัดส่วนได้ขนาดตามที่ต้องการนะครับ การตัดเราจะใช้แก๊สในการตัดเหล็กนะครับ เพราะเหล็กนั้นหนา ถ้าหากว่าใช้เลื่อยก็คงจะตัดไม่ไม่ได้ตัดลำบากต้องใช้แก๊สนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเหล็กแหนบไปเผาไฟให้ร้อนให้แดง นะครับ จากนั้นก็ตีด้วยเครื่องตีมีดตีเหล็กสมัยใหม่นะครับ ประหยัดแรงงานเป็นอย่างมาก ในสมัยก่อนนั้นต้องใช้คนในการ ตี นะครับ โดยการใช้ค้อนปอนในการตีมีดตีเหล็ก กว่าจะได้ก็ลำบากยากเย็นสมัยนี้เป็นสมัยใหม่นะครับ ใช้เครื่องทุ่นแรง ก็ทำให้ประหยัดเวลาได้ตั้งเยอะนะครับ แล้วก็ ทำงานได้ดีกว่าคนหลายเท่านะครับ และเมื่อตีเป็นขึ้นรูปเป็นตัวเสียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำไปเผาไฟอีกหนึ่งครั้งนะครับ นำไปเผาไฟให้ร้อนอีกหนึ่งครั้ง ครับ เมื่อเผาไฟจนเหล็กแดงแล้วก็มานำมาปั๊มตัวอักษรสัญ สัญลักษณ์ครับ ครับ นำมาปั๊มตัวอักษร สัญลักษณ์บสนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปขัดด้วยตะไบครับ นำไปขัดด้วยตะไบ ตกแต่ง ให้มีความคม มากขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปขัดด้วยเครื่องขัดอีกครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็นำเสียมมาชุบร้อนแล้วก็ชุบเย็นตามลำดับเพื่อให้เสียมมีความ คมแล้วก็แข็ง นะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าเสียมเมื่อตีแล้ว มีดเมื่อตีแล้ว ถ้าหากว่าไม่ได้ผ่านกระบวนการชุบร้อนและชุบเย็นเป็นขั้นตอน ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับขุดไปไม่นานก็จะหักแล้วก็บิ่น ได้ง่ายไม่ไม่คมไม่ทนนะครับแต่ถ้าหากว่านำมาเข้าสู่สู่กระบวนการชุบร้อนแล้วก็ชุบเย็น เหล็กแหนบจะทำให้มีความคมแล้วก็แข็งเป็นอย่างมากนะครับพร้อมที่จะใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำหินเจียมาเจียให้มีความคมมากขึ้น แล้วก็มีความสวยงามด้วยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับขั้นตอนการทำเสียม การทำเสียมขุดหน่อกล้วยนะครับ หลังจากนั้นก็นำเสียมที่ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเชื่อมติดกับด้ามเหล็กครับ เสร็จแล้วครับสำหรับเสียมที่ชาวเกษตรกรชาวสวนต้องมีสำหรับขุดหน่อกล้วย ขุดไผ่สับปาล์มก็ได้ เป็นเสียมอเนกประสงค์ แยกหน่อข่าขุดหน่อข่าก็ได้ เป็นเสียมขนาด ห้า นิ้ว รวมด้ามแล้วยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทต่อด้าม ราคานี้พร้อมส่ง ถ้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ และเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปด แปด เจ็ด ขอบคุณครับ